มีรายงานค่ะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณศรีสุวรรณจันยาได้พาตัวแทนชาวบ้านร่วมๆแปดสิบคนด้วยกันนะคะไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลบอกว่าให้ช่วยระงับการก่อสร้างเจ้าโรงหลอมพลาสติกที่ว่านี้นะคะรวมถึงช่วยระงับเรื่องของใบอนุญาตในการประกอบกิจการโรงหลอมพลาสติกด้วยเพราะว่าชาวบ้านไม่มั่นใจว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับนี่คือความห่วงใยของชาวบ้านในพื้นที่จริงๆนะครับที่กลัวว่าจะเกิดผลกระทบตามมาถ้าหากว่ามีการสร้างโรงงานพลาสติกเกิดขึ้นจริงนะครับคราวนี้อีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพแวดล้อมเหมือนกันนะครับช่วงของเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลกวันนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมไปรู้จักกับเพจเพจหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ชื่อว่าลุงซาเล้งกับขยะที่หายไปนะครับซึ่งเพจนี้นะครับลุงซาเล้งกับขยะที่หายไปมีแฟนเพจเข้าไปติดตามเกือบเกือบ เก้าหมื่น คนเข้าไปแล้วณขณะนี้
โอ้ ค่ะ
ซึ่งเป็นเพจที่มีการให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของขยะให้กับผู้บริโภคโดยตรงจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น
ค่ะ คือขยะจะไม่ใช่ขยะอีกต่อไปถ้าเรารู้จักเอาขยะมาสร้างประโยชน์ตั้งแต่ต้นทางนะคะคือเป็นการทำให้ขยะที่หลายคนมองว่าไร้ค่ากลายเป็นขยะที่มีคุณค่าขึ้นมาอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็เป็นการช่วยรักษาสภาพแวดล้อมอีกทางหนึ่งเป็นการลดขยะด้วยนะครับไปติดตามได้จากเปลี่ยนเราเปลี่ยนโลกครับ
อืม ค่ะ
ผมเปรมพุทธยานนท์เจ้าของเพจลุงซาเล้งกับขยะที่หายไปครับ ผมอยากให้ให้ลุงซาเล้งเนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่ทำอาชีพนี้ครับเพราะเราเวลาเรานึกถึงว่าใครทำอาชีพนี้นะเราก็จะนึกภาพอ๋อคนลุงซาเล้งที่ไปเก็บขยะตามบ้านก็ตามไปคุยขยะก็ตามผมอยากให้เออให้เป็นตัวแทนของคนทำอาชีพนี้นะคือผมทำเนี่ยไม่ได้ทำเพื่ออยากได้ยอดไลค์หรืออะไรเลยก็แค่สัญญาตัวเองว่าต้องทำทุกวันทำให้เสร็จทำให้ได้ตามที่ตัวเอง commit กับตัวเองเอาไว้ แค่นั้นก่อนหลักๆคือให้ความรู้ครับเกี่ยวกับการแยกขยะที่ถูกต้องนะครับแล้วก็มีการ สร้างจิตสำนึกนะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็รวมถึงมีข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมบ้างจริงๆแล้วคาดหวังอะไรนะผมอยากให้ให้เรื่องขยะไม่ใช่เป็นเรื่องของคนรักสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับอยากจะให้เป็นเรื่องของคนทั่วไปเลยคุณไม่ต้องรักสิ่งแวดล้อมได้แต่คุณทำเป็นปกติก็เลยอยากให้คนทั่วไปเนี่ยเขาได้รู้ว่า เออมันแยกขยะจริงๆแล้วควรจะแยกยังไงมันไม่ใช่แค่การแยกให้ถูกสีหรือว่าอะไรเงี้ยแต่มันต้องแยกให้มันสามารถเข้าสู่ระบบ เข้าสู่ธุรกิจการรีไซเคิลได้ครับก็เลยเริ่มทำเพจเริ่มการสอนการแยกขยะ การแยกขยะที่ถูกต้องเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะแยกไปทำอะไรถ้าเราแยกไว้เพื่อขายเราก็ต้องแยกตามใจคนซื้อถูกไหมฮะแต่ถ้าเราแยกไปเพื่อทิ้ง เราก็ต้องตามใจคนเอาไปทิ้งนะครับซึ่งถ้าในมุมของผมเนี่ย สิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดคือแยกไว้ขายเพราะเอาไปขายปุ๊บเราเพิ่มมูลค่าให้มันแล้วมันก็สามารถเอาไปรีไซเคิลได้ แต่ถ้าเอาไปทิ้งเนี่ยทิ้งหมายความว่าเราเอาไปลงบ่อขยะหรือ landfill ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาในอนาคต เดี๋ยวผมจะสอนว่าถุงแบบไหนที่มันรีไซเคิลได้และขายได้นะครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการรีไซเคิลอ่ะคือการที่ต้องรีไซเคิลด้วยพลาสติกชนิดเดียวเพราะฉะนั้นถุงพลาสติกที่มันเป็น สองชั้นหรือเป็น multilayer เนี่ยจะไม่สามารถรีไซเคิลได้นะครับวิธีดูว่าอันไหนเป็น multilayer นะครับอย่างแรกคือถ้าเป็นเป็น มีวาวๆพวกนี้นะครับเขาเรียกว่าถุง metallized อย่างเงี้ยจะมีหลายชั้นแน่นอนนะครับอันนี้รีไซเคิลไม่ได้ถุงที่รีไซเคิลได้นะครับเขาเรียกว่าเกรด พี อี เนาะเกรด พี อี คุณสมบัติของมันคือมันเหนียวครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูว่ามันเหนียวยังไงเนี่ยให้เราให้เราดึง มันจะยืดขึ้นมาอย่างนี้ยืดตามนิ้วขึ้นมาดึงช้าๆนะครับอย่างเงี้ยแปลว่ามันเหนียวอันนี้รีไซเคิลได้นี่ดูยากมากเลยเราดูด้วยตาไม่ออกหรอกว่าไหนรีไซเคิลได้หรือหรือไม่ได้นะครับให้เราลองดึงดึงดูนะฮะ อย่างเงี้ยครับมันยืดตามอย่างเงี้ยรีไซเคิลได้นะครับ แต่ถ้าแบบนี้เห็นไหมฮะ พอดึงมันก็จะฉีกขาดเลยอย่างเงี้ยรีไซเคิลไม่ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งดูตามรอยฉีกของมันนะครับถ้ารอยฉีกของมันมีความย่น มีความย่นอย่างเงี้ยนะครับ มีความย่นมีความไม่เรียบอย่างเงี้ยรีไซเคิลได้แต่ถ้ารอยฉีกมันเรียบเนี่ยมันจะเป็นอีกเกรดหนึ่งซึ่งอาจจะขายยากนิดนึง แล้วก็อาจจะเป็นแบบแบบ multilayer ด้วยเป็นแบบหลายชั้นก็ขายไม่ได้ พลาสติกเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์น่าจะยอดเยี่ยมที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีประวัติศาสตร์มาคือมันมันมีคุณสมบัติที่ดีมากมันมีประโยชน์ถามว่าต้องใช้ไหมต้องใช้ต่อไปอยู่แล้วแต่ถามว่าจะทำยังไงให้มันไม่กลายเป็นปัญหานี่เป็นโจทย์ที่ต้องแก้มากกว่าผมเชื่อว่าไอ้ปัญหาขยะเนี่ยมันสามารถแก้ได้ด้วยระบบ ธุรกิจรีไซเคิลคือเพิ่มมูลค่าให้มัน พอมันมีมีมูลค่าแล้วเนี่ยมันก็จะไม่กลายเป็นเป็นปัญหาละคนก็จะมองมันในอีกมุมในอีกมุมหนึ่ง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของขยะรีไซเคิลที่มันรอดจากการเป็นขยะเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ เราซื้อมาละมันมีคุณค่าละไอ้พวกนี้เรามั่นใจได้ว่ามันจะไม่กลายเป็นขยะ แต่ยังมีอีกมากนะครับที่มันยังไม่มาถึงจุดนี้นะครับ เนื่องจากผมทำธุรกิจนี้อยู่แล้วผมมีความรู้ในด้านนี้อยู่งั้นเราจะทำยังไงล่ะให้ขยะที่ต้องเลือกระหว่างสองฝั่งคือเอาไปรีไซเคิลกับเอาไปฝังกลบเนี่ยให้มันมาฝั่งรีไซเคิลให้ได้มากที่สุดโดยการให้ความรู้กับประชาชนนะครับก็เราเราเราก็ทำได้แค่นี้จะให้ผมไปเปลี่ยนนโยบายอะไรคงยากนิดนึง ก็เลยโอเคงั้นเราให้ความรู้ตรงนี้กว่าให้เขาเอามาเข้าสู่ระบบรีไซเคิลสู่ธุรกิจรีไซเคิล กว่า ถ้าเรารอให้ทุกคนเปลี่ยนมันไม่มีทางเป็นไปได้เปลี่ยนตัวเราก่อนอย่างน้อยๆขยะที่บ้านเราก็ ไม่เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาแต่ถ้าเราค่อยๆร่วมกันเปลี่ยนคนละนิดคนละหน่อยครับมันก็จะเกิดกระแสผลักดันไปได้ เปลี่ยนเราเปลี่ยนโลกเราทำได้
พักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าติดตามย่อโลกเศรษฐกิจกันค่ะ ที่ร้อนแรงเริ่มขึ้นแล้ว
อย่าให้รังแคต้องเป็นอุปสรรคใหม่ Clear Ice Cool Menthol สามพลังความ